สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่การสนทนาเจาะลึกของเรานะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเอ่อการวัดปริมาณความไม่แน่นอนจากบทที่ สิบสอง ของตำรา เอ ไอ ค่ะ
ครับผม เป็นเรื่องสำคัญมากเลยนะครับสำหรับการสร้าง เอ ไอ ที่ฉลาดจริง
ใช่ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้คือจะมาดูกันว่า เอ ไอ มันจัดการกับโลกที่แบบไม่แน่นอนเนี่ยได้ยังไงทำไมใช้แค่เหตุผลจริงเท็จแบบเดิมๆ มันไม่พอ
ๆ น่าสนใจมากครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆ ก็ได้นะครับ อย่างพวกรถไร้คนขับ หรือเวลาหมอวินิจฉัยโรคเนี่ย ข้อมูลมันไม่เคยครบร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
นั่นสิคะ แล้วมันตัดสินใจยังไงล่ะเนี่ย เริ่มกันเลยดีกว่าค่ะทำไมความไม่แน่นอนจึงเป็นปัญหาใหญ่สำหรับ เอ ไอ ที่ใช้แต่ตรรกะคะ
เอ่อ คือปัญหาหลักๆ เลยนะครับ โลกเรามันไม่แน่นอนอยู่แล้ว อาจจะเพราะเรามองเห็นไม่ครบทุกมุม หรือเพราะผลของการกระทำมันก็คาดเดาไม่ได้เสมอไป
อือฮึ
ทีนี้เอเจนต์ที่ใช้ตรรกะเป๊ะๆเนี่ย มันต้องคิดเผื่อทุกความเป็นไปได้เลย ไม่ว่าจะเล็กน้อยแค่ไหน
ทุกอย่างเลยเหรอคะ อย่างตัวอย่างรถแท็กซี่ที่ต้องคิดเงื่อนไขเว้นแต่ว่าไปเรื่อยๆ ไม่มีจบ
ใช่เลยครับ นั่นคือปัญหา qualification problem แบบคลาสสิกเลย มันทำให้แผนซับซ้อนเกินไป ไม่ work ในทางปฏิบัติ ตรรกะล้วนๆ มันรับมือความจริงไม่ไหวครับ
มีเหตุผลอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้กฎง่ายๆ แบบถ้าปวดฟันแสดงว่าฟันผุมันใช้ไม่ได้จริง
มีครับ อย่างแรกคือความขี้เกียจเอ่อหมายถึงไม่อยากจะ list ข้อยกเว้นทั้งหมด มันเยอะเกินไป สอง คือความไม่รู้ทางทฤษฎี บางเรื่องเราก็ยังไม่เข้าใจถ่องแท้อย่างการแพทย์
ค่ะ
และ สาม คือความไม่รู้เชิงปฏิบัติ คือต่อให้มีทฤษฎี แต่เราอาจจะตรวจเช็คทุกอย่างได้จริง
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เพราะงั้นแทนที่จะมองแค่จริงหรือเท็จ เราเลยต้องมีเอ่อระดับความเชื่อเข้ามาแทน
ๆ ถูกต้องครับ เราหันมาใช้ทฤษฎีความน่าจะเป็นแทน เช่น โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ที่คนปวดฟันจะมีฟันผุ ไม่ใช่ฟันธงไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วความน่าจะเป็นนี่มันบอกถึงอะไรกันแน่คะ ความจริงของโลก หรือว่า
เป็นคำถามที่ดีครับ ความน่าจะเป็นเนี่ย มันสะท้อนสถานะความรู้ของเอเจนต์นะครับ ไม่ใช่สถานะจริง ๆ ของโลก
หมายความว่าไงคะ
คือคนไข้อาจจะฟันผุหรือไม่ผุจริง ๆ ก็ได้ แต่ความเชื่อของเราเนี่ย มันเปลี่ยนไปตามหลักฐานที่เราได้รับมา
อ๋อ อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนความมั่นใจของเราเปลี่ยนไป
ครับผม นอกจากความเชื่อหรือความน่าจะเป็นแล้วเนี่ย เอเจนต์ยังต้องมีเรื่องของความพึงพอใจด้วย ว่าชอบผลลัพธ์แบบไหนมากกว่ากัน อันนี้เราใช้ทฤษฎีอรรถประโยชน์ utility theory
ค่ะ
พอเอามารวมกัน ทั้งความน่าจะเป็น ทั้งความพอใจ ก็กลายเป็นทฤษฎีการตัดสินใจ Decision Theory หลักการง่ายๆ คือ เลือกทางที่ให้อรรถประโยชน์คาดหวังสูงสุด maximum expected utility
โอเคค่ะ ฟังดูเป็นระบบขึ้นเยอะเลย แล้วเราจะแสดงค่าความน่าจะเป็นพวกนี้ออกมาเป็นรูปธรรมได้ยังไงคะ
เราก็ต้องมีภาษาของมันครับ เริ่มจากแนวคิดพื้นฐานเลย ก็จะมีปริภูมิตัวอย่าง sample space คือทุกอย่างที่เป็นไปได้ ผลลัพธ์ possible worlds เหตุการณ์ events คือสิ่งที่เราสนใจ
ค่ะ
แล้วก็มีความน่าจะเป็นก่อน prior probability คือความเชื่อเดิมๆก่อนได้ข้อมูลเพิ่ม กับความน่าจะเป็นมีเงื่อนไข conditional probability อันนี้คือความเชื่อที่อัปเดตแล้ว
มีตัวอย่างไหมคะ
นึกถึงลูกเต๋าก็ได้ครับ ทอยสองลูกผลลัพธ์ทั้งหมดมี สามสิบหก แบบใช่ไหมครับ ความน่าจะเป็นที่จะออกเบิ้ล P ออกเบิ้ล ก็คือ หก สามสิบหก หรือ หนึ่ง ส่วน หก อันนี้คือ prior
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้เพิ่มว่าลูกแรกออก ห้า ล่ะ ความน่าจะเป็นที่จะออกเบิ้ล P ออกเบิ้ลลูกแรกออก ห้า ก็จะเหลือแค่หนึ่งส่วนหกเท่านั้น เพราะมีแค่ ห้า ห้า แบบเดียวที่เป็นไปได้ อันนี้คือ conditional
อ๋อ เห็นภาพชัดขึ้นค่ะ แล้วพวกตัวแปรสุ่มล่ะคะ
ครับ ตัวแปรสุ่ม random variables ก็เหมือนเป็นชื่อเรียกคุณสมบัติที่เราสนใจ เช่น weather สภาพอากาศ หรือ cavity ฟันผุ ซึ่งมันก็จะมีค่าต่างๆ ที่เป็นไปได้ เราก็จะกำหนดความน่าจะเป็นให้แต่ละค่า
ค่ะ
สิ่งสำคัญมาก ๆ คือ การแจกแจงความน่าจะเป็นร่วม joint probability distribution อันนี้จะบอกความน่าจะเป็นของทุกๆ การผสมค่าของตัวแปรทั้งหมดเลย เช่น P ฝนตก และฟันผุมีค่าเท่าไหร่
โห ถ้ามีตัวแปรเยอะๆ ตารางนี้มันต้องใหญ่มากแน่ๆเลยนะคะ
ใช่เลยครับ นั่นแหละคือปัญหาใหญ่ การแจกแจงความน่าจะเป็นร่วมทั้งหมด full joint distribution เนี่ย ในทางทฤษฎีมันมีข้อมูลครบถ้วนก็จริง
แต่
แต่มันใหญ่เกินไปครับ ขนาดมันโตแบบ O of ทู n คือเพิ่มตัวแปรตัวเดียวขนาดคูณ สอง เลย การคำนวณจริงนี่แทบเป็นไปไม่ได้เลยสำหรับปัญหาส่วนใหญ่
เอาแล้วงี้จะทำยังไงล่ะคะ ต้องมีทางลัดแน่
มีครับ ทางลัดสำคัญคือแนวคิดเรื่องความเป็นอิสระ
ๆ อิสระหมายถึงไม่เกี่ยวกัน
ครับ ถ้าเรารู้ว่าสองอย่างมันไม่เกี่ยวกันเลยจริง ๆ เช่นเอ่อสภาพอากาศกับฟันผุ การคำนวณจะง่ายลงเยอะมาก เพราะ P A C และ B จะเท่ากับแค่ P A C คูณ P B
ดีเลยสิคะ
แต่ในโลกจริง ความเป็นอิสระแบบสมบูรณ์ absolute independence แบบนั้นมันหายากครับ ส่วนใหญ่มันมักจะเกี่ยวกันไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง
งั้นก็ยังไม่สุดทางสิคะ มีเครื่องมืออื่นอีกไหมคะ
มีครับ ตัวช่วยพระเอกของเรามาแล้ว นั่นคือกฎของเบส
อ๋อ กฎของเบสเคยได้ยินชื่อค่ะ มันดียังไงนะคะ
มันสุดยอดตรงที่ช่วยให้เราอัปเดตความเชื่อได้เมื่อมีหลักฐานใหม่เข้ามาครับ และที่สำคัญเลยนะ มันช่วยให้เราสลับมุมมองจาก P ผลเหตุ ไปเป็น P เหตุผลได้
เอ่อ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
สมมุติเรารู้ว่า P of มีอาการคอแข็ง เป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบคือเท่าไหร่ อันนี้คือรู้เหตุไปหาผลใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่ในการวินิจฉัยจริง เรามักจะเจอคนไข้ที่มีอาการคอแข็ง และอยากรู้ว่า P of เป็นโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ มีอาการคอแข็งมันเท่าไหร่ กฎของเบสช่วยคำนวณตรงนี้ได้เลย
ว้าว มีประโยชน์มาก ๆ เลยค่ะ โดยเฉพาะทางการแพทย์
ใช่ครับ และถ้ามีหลักฐานหลาย ๆ ชิ้นล่ะ เช่น ปวดฟัน แล้วหมอเอาเครื่องมือไปเขี่ยๆดูก็ติดด้วย
Catch
เราอยากรู้ P of cavity tooth and catch
ค่ะ
คำนวณตรงๆจาก full joint ก็ยังยากอยู่ดี ทีนี้เราก็ต้องใช้เครื่องมืออีกอัน คือ ความเป็นอิสระมีเงื่อนไข
Conditional independence.
อันนี้ต่างจากอิสระธรรมดาอย่างไงคะ มันคือหัวใจเลยครับ แนวคิดคือ แม้ว่าสองอย่างอาจจะดูเกี่ยวกัน แต่ถ้าเรารู้ข้อมูลของสาเหตุร่วม หรือตัวแปรตัวกลางตัวหนึ่งแล้วเนี่ยสองอย่างนั้นอาจจะกลายเป็นอิสระต่อกันเมื่อเทียบกับสาเหตุนั้น
อืม ตัวอย่างเช่น
ก็ตัวอย่างเดิมเลยครับ อาการปวดฟันกับการที่เครื่องมือติดฟัน มันเกี่ยวกันแน่ ๆ เพราะทั้งคู่อาจเกิดจากฟันผุ
ค่ะ
แต่ถ้าเรารู้แล้วว่าคนไข้มีฟันผุ given cavity การที่เขามีอาการปวดฟันก็ไม่ได้บอกอะไรเราเพิ่ม เกี่ยวกับการที่เครื่องมือจะติดหรือไม่ติด และกลับกัน
อ๋อ อ๋อ เหมือนพอรู้สาเหตุหลักแล้ว อาการย่อยๆ ก็ไม่จำเป็นต้องมาเกี่ยวกันโดยตรงอีกต่อไป
ประมาณนั้นเลยครับ P of toothache catch cavity จะเท่ากับ P of toothache cavity คูณ P of catch cavity ซึ่งมันทำให้คำนวณง่ายขึ้นเยอะมาก
สุดยอดเลยค่ะ อันนี้ช่วยลดความซับซ้อนได้จริง
ๆ ครับผม แนวคิดนี้แหละครับ ที่นำไปสู่โมเดลที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังอย่าง Naive Bayes
ๆ Naive Bayes ชื่อดูเรียบง่ายนะคะ
ครับ มันเดาแบบง่ายๆ หรือสมมติไปเลยว่าผลกระทบ เอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยเป็นอิสระต่อกัน เมื่อกำหนดสาเหตุ cause ซึ่งในความเป็นจริงอาจจะไม่ใช่เสมอไป
ค่ะ
แต่มันกลับทำงานได้ดีเกินคาดในหลาย ๆ งานเลยนะครับ เช่น คัดแยกอีเมลสแปมหรือจัดหมวดหมู่ข่าวตามคำที่เจอในเนื้อหา
น่าทึ่งนะคะ ทั้งๆที่ข้อสมมติฐานอาจจะไม่จริงเป๊ะๆ แต่กลับใช้งานได้ดี
ครับ ทีนี้ลองดูตัวอย่างในเกม Wumpus World บ้างดีกว่า ว่าความน่าจะเป็นมันช่วยตรงไหนได้
เกมล่าสมบัติในถ้ำที่ต้องระวังวัมพัสกับหลุม
ใช่ครับ สมมุติเอเจนต์ยืนอยู่แล้วรู้สึกว่ามีลมพัดมาจากช่องข้างๆ ซึ่งเป็นสัญญาณว่าอาจจะมีหลุมอยู่แถวนั้น
ค่ะ
ตรรกะอาจจะบอกได้แค่ว่าช่อง สิบสาม กับ ยี่สิบสอง เนี่ยอาจจะมีหลุมนะ แต่บอกไม่ได้ว่าอันไหนเสี่ยงกว่า
แล้วความน่าจะเป็นล่ะคะ
ถ้าใช้ความน่าจะเป็น โดยใช้ข้อมูลเรื่องลม และหลักความเป็นอิสระมีเงื่อนไข เราคำนวณได้เลยว่า เออ ช่อง ยี่สิบสอง เนี่ย มีโอกาสเจอหลุมสูงถึง แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์เลยนะ เทียบกับช่องอื่นที่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์กว่า
โอ้ต่างกันเยอะเลย งั้นเอเจนต์ก็ควรจะหลีกเลี่ยงช่อง สองสองสอง ใช่ไหมคะ
ๆ แน่นอนครับ นี่แสดงให้เห็นว่า ความน่าจะเป็นมันให้ข้อมูลที่ละเอียดกว่า ช่วยให้ตัดสินใจได้ดีกว่า แค่บอกว่ามีโอกาสหรือไม่มีโอกาส
ชัดเจนเลยค่ะ สรุปแล้วความไม่แน่นอนเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้จริง ๆ นะคะ
ครับ และความน่าจะเป็นก็คือเครื่องมือสำคัญที่ช่วยให้ เอ ไอ รับมือกับมันได้ ทั้งเรื่องความน่าจะเป็นมีเงื่อนไข กฎของเบย์ส และความเป็นอิสระแบบต่างๆ มันทำให้ เอ ไอ ให้เหตุผลได้ แม้ข้อมูลไม่ครบ และจัดการกับปัญหาที่ดูซับซ้อนมากๆได้
ค่ะทำให้เห็นภาพเลยว่า เอ ไอ พัฒนาจากการใช้แค่ตรรกะ มาสู่การใช้ความน่าจะเป็นเพื่อตัดสินใจในโลกจริงที่มันซับซ้อนได้ยังไง เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมากค่ะ
ครับผมมีคำถามทิ้งท้ายให้ลองคิดเล่น ๆ นะครับ การที่โมเดลที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ อย่าง Naive Bayes เนี่ย ที่ข้อสมมุติฐานเรื่องความเป็นอิสระก็อาจจะไม่จริงเสมอไป แต่ทำไมมันถึงยังทำงานได้ดีมาก ๆ ในหลาย ๆ สถานการณ์จริง มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับเอ่อความสมดุลระหว่างความถูกต้องเป๊ะ ๆ ของโมเดลตามทฤษฎี กับประโยชน์ใช้สอยจริง ๆ ในโลก เอ ไอ ปัจจุบันที่เราต้องเจอทุกวันบ้าง น่าเก็บไปคิดต่อดูนะครับ